สิได้ไปนำเขา
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมสมหวังได้มาสมมาเมียเด้
คันข่อยบ่ คันแม่นอัน เขาบ่ไปข่อยสิไปรถบัส
อ งวดนี้ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ถือแกว่าสมหวังถือ
แม่อายุเป็น 100 ปีนี่ละ
รางวัลที่หนึ่งแน่
ได้มาเอาบุญเอากุศลนำ
ใจหนึ่งใจสินสูงนะ
ตัว
แนวเฮ็ดไปบ่เซาเที่ยมึงไปจุบไปเขียน
เฮ้ยคันบ่มีหนี้บ่ได้เด้บ่มีเครดิต
บ่มีเครดิต
จังซั่นแหละ
คันบ่เอาเงินเขาในคันของเขาทางหลวงนี่เขายากบ่
บ่ได้บ่ได้เอาเป็นบุญเป็นกุศลเด้อมื้อนี้ก็คุณ
รถอัน รถ นะ รถตู้
แม่เหลียงก็ได้มา
รถตู้วัดเด้
คุณนายม่อนก็ได้มา ครับ
โชคขอหมานเนาะ
คุณแม่อายุเป็นร้อยนี่ก็ได้ผูกคอต่อแขนให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย ให้รวยทั้งบนล่างนี่งวดนี้บ่ธรรมดาเด้ อวยพรให้ปังๆแล้วเด้นี่
ฝ่ายผูกแขนนี่ก็มีตาอาจารย์เดียว
อาจารย์
อาจารย์กับอาจารย์พี่น้องกับของว่าตะลูกตะหลาน
แต่จุ๋มเจ้ามาให้
ขอให้ร่ำให้รวยขอให้โชคดี
อันนี้มันผู้ใดบ่ลืมเหรอ มันรู้พอใดบ่
มาขอบุญขอคุณกันนี้อายุมันยืนขึ้นแม่นี่เด้อ
เมียเพิ่นโอ้ยอายุมันยืนลูกเต้าก็โฮมก็ต้มอย่างสบายบ่อึดอยู่อึดกินเด้
มาเนาะ
ผู้นั้นก็ให้ผู้นี้ก็ให้
มีแต่อัน
หลวงพ่อจัดการ
ซุ่มมัน
ยังใต้ขยันให้ออก
เอาผัวฝรั่งกับฝรั่งกับมา
โอ้ยงวดนี้ยายจุ่มรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจังได๋เนาะบ่ย่านหยังย่านแต่ว่าสิจ้างผัวเลิก เฮ็ดจังได๋โอ้ย
ผัวจ้างเลิก
เตี้ยเฮ็ดจังได๋เตี้ยผู้มีผัวเตี้ยไว้จ้างเลิกกันน่ะ เฮ็ดจังได๋เตี้ย เอางวดนี้ปังๆงวดนี้ปังๆเด้อมาขอบุญขอคุณพ่อแม่แล้วก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้ได้สร้างได้แปลง
น้ำแม่แล้ว บุญคุณเพิ่นก็
บุญกุศล
มาตั้งใดก็ได้สาธุ
ให้กุ้งบ่ถือเสียจ้า
เฮ้ย
ให้กุ้งบ่ถือเสียจ้า
บ่ทันใส่เสียหรอบ่เป่งแม่
มาไกลเป็นไป
ใช่น้ำไม่ได้
นั่นแหละบ่เป่งบ่ใส่ ข่อยว่าสิเป่งข่อยว่าสิเป่ง
เป่ง
ให้รวยให้ได้
เป่งสา
รางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอ้ เอาแม่เอาแม่เอาแม่ผู้ทำตาบาปก็ทำบุญนะเว้ย
โอ้ยผูกไอ้เหี้ยติ
โอ้ก็ผูกแล้วเนาะเฮ็ดจังได๋
บ่ผูกจังไดเนาะ
สิ
ก็ผูกต้อนรับน้องใหม่เนี่ย
ได้ยินว่าสิให้ตะเบียผูกให้บ่ยอมผูกให้สิเฮ็ดจังได๋โอ้บ่ธรรมดาเด้
ติ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋
บ่วันอาทิตย์ว่าหั่นก็มาผูกนำเพิ่นเด้
ผูกรวมเพิ่นผูก
อันความเจ็บก็จะได้อันความไข้อย่ามีบอกว่าสามโรงอย่าไป มื้อนี้ไปโรงไหนมา
มื้อนี้ก็ไปโรงพยาบาลแล้วมื้อนี้
นั่นแหล้ว
เจ็บตาเด้
ว่าหนึ่งโรงพักสองโรงพยาบาลสามโรงศพสี่โรงแรมโรงที่ห้าก็บอกไม่มีตังค์จะพาไปโรงจำนำ
ฟังเราโรงจำนำอีกถือว่าที่หนึ่งด้วย
แม่ผูกใช่
มาเด้อพอดีเสียงสุดท้าย
เส้นสุดท้ายพอดีเด้ได้ของดีเด้ได้สายสิมหลวงพ่อเอามาเด้บ่ธรรมดาเด้นี่เออ
เป็นมัน
เออผู้ใดมาผูกนี่โอ้ยเสียใจ
นอนหลับฝันดี
หงายไปตั้งหนึ่งมื้อ
ตั้งมาเจ็บ
ตะนายเด้
ไอ้มุมทุกข์มุมยากเด้อลูกก็ได้หลานก็ได้
มีแต่ทุกข์แต่ยากมีแต่หนี้แต่สินติ
เออให้หลังมาเทมาอันใดก็ได้เงินทองก็ได้ให้หลังมาเทมาเด้อลูกให้มันให้ร่ำให้รวย
ไอ้คือก็สิซื้อเรียกก็จะยี่ใบยังจะถึงเนาะ
เป็นจังไดวะติ
กินต้มยังไงน่ะนุ่งไว้ก็โต
เป็นบุญเป็นกุศลตัว
นุ่งใหญ่จ้องยังมีหัวยาง
พี่
จงเป็นนุ่งใหญ่ได้
เอาว่าจังไดเนาะคุณนายจุ๋มมันซื้อลอตเตอรี่ซื้อตัวใดฮึว่างหั่นแหม
เอาที่ได้559ไง
โอ้559บ่ซื้อมาจากใบล่ะ
มีใบเดียว
เขาเอาวันสอง
ที่มันเป็นจังไดใบหนึ่ง
ล้านโทรศัพท์เอาสองเดี๋ยวเรียกใบหนึ่ง
ที่ ใบหนึ่งบัดนี้คือได้ยินข่าวว่าผู้ใดก่อว่าถือหวยจักล้านก่อ
ไปร้านนี้ล่ะ
เขาน่ะล้าน
ที่เพิ่นถือไปจักล้านล้าน
เดียว
ล้านหนึ่ง
โอ้เพิ่นได้ล้านหนึ่งบ่ โอ้ถือทุกงวด
เพิ่นเลยเขียนให้ใหญ่บัดนี้ใหญ่เลย
ที่
ก็เลยไปเอาเงินอิหยังก็
เออฮะ
เออ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าได้ว่าซั่นเอาแม่ว่าซั่นรางวัลที่หนึ่ง
อืม
เอาใบใดเนาะบาท
อือฮึ
ก็เลยว่าเอาน้ำหนูว่าซั่นว่าคนละเครื่องว่าซั่นเอาเครื่องก็
ที่
ว่าเจ้าเอาสองเอาใบหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ใบพัน
อืมใส่ลอตเตอรี่เอามาอยู่บ่ในหั่นเอามาเบิ่งแน่นี่
ผมมีกระเป๋าผม
ที่เอามาเบิ่งแน่หยัง
มีตัวใด
เออ
สามตัวที่ไหนมันตัวใด
เอาลอตเตอรี่มาเบิ่งแน่เด้อบัดนี้เด้อครับเด้อซั่นนี่เออเออก็สิได้เบิ่งลอตเตอรี่ตัวว่าตัวใดอะ
โอ้ยจะมันอยาก
เออ
มันอยาก
เออ
คันคือใบนึงก็ชีวิตนี่เลย
เอาฝันอยู่บ่คุณแม่ฝันอยู่บ่ ได้ฝันบ่นี่
โอ้ย ฝันไปทั่วน่ะ
เออ ฝันว่าจังได๋เนาะ
เดี๋ยวมันฝันจังใด ฝันแล้วก็ลืม
ติ ฝันแล้วก็ลืมบ่
เออ ฝันแล้วก็ลืม ตื่นขึ้นมาเช้าลืม ระวังได้
จักแล้วว่า
ขอเลขสักตัวสิ
เออ เออ นี่ เออ
ไม่ บอกเลย คุณนาย เดี๋ยวจะบนจะไปซื้อ
คุณนายมอนว่าขอเลขสักตัว
เร็ว
ขอโชคคุณยายสักตัว
ขอโชค ขอโชคหน่อยเร็ว
เออ ขอโชคสักตัว
ขอโชคกับท่าน ยายบอก 72 เด้อ
เออ โอ้ 72 โอ้ 72 เด้อ
สอง
เออ เออ คุณแม่อายุเป็น 100 ปีให้ 72 นะครับ
ยายมอน 72
โอ้ 72
แต้มเดียวแม่
เตี้ย โอ้ โทษ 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 ผิดแต้มเดียวติ
โอ้ มันเป็นเลขเบา 277
ใส่บิลน้อยๆ ว่างั้นติ เขาเจ้าเขียนมาให้ เอามานำเนี่ย สิได้ให้เขาเจ้าเบิ่งแน่นี่
เอาก็เอาไปแล้ว
เออ
ก็ไปถ่ายเอาแล้วว่าแม่นสิว่า
บ่แล้วสิเอาใส่นี่แหม
เอาเบิ่งในโทรศัพท์
เออ เอาครับ
เอาโทรศัพท์ไว้ เอาเบิ่งในโทรศัพท์ไว้
เออ เอานี่เนี่ยครับเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ
559
ผู้เพิ่นได้อัน ยังได้ล้านหนึ่งว่าหั่นบ่
ล้านหนึ่งว่าหั่นน่ะ
ครับ เพิ่นได้ล้านหนึ่งว่าหั่นเด้อครับเด้อ นี่เป็นหวย
ซื้อนั่น
หวยล้านหนึ่งของเขาเจ้า
ก็บ่เคย
เออ ครับ
บ่เคยไปหาเพิ่น
เออ เอ้า แม่เพิ่นบอกจังซี่เด้ คุณนายอมร เบิ่งดู เพิ่นบอกว่า 72 277 559 พุ้นเด้
โอ้โห มันอยู่ใน
เออ มันอยู่ในใบ 1 ล้านนะเนี่ย
ได้ยินบ่
เออ
เอ้ยบ่เคยไปร้าน เออ แต่มีอยู่นี่จักเป็นอีหยัง
โอ้ ครับ
เอาไป
ของนางนี่
เออ ถือว่าสิเป็นโชค ถือว่าสิเป็นบุญเป็นกุศลแล้วเด้นี่
นั่งโดนๆ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเอา สั่น
ครับ อันนี้เป็นลอตเตอรี่ผู้ไอ้ร้านเพิ่นเคยถืกงวดที่แล้วนะครับเด้อ
เอาใบหนึ่งเนาะ
เพิ่นได้เงินล้านหนึ่งครับ เออ งวดนี้เพิ่นก็ได้ไปซื้อมาแล้ว ให้มาแล้วนะครับ หกตัวครับ 277559 ครับ พ่อพี่น้องก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเด้อ
คนอุดรนะ เพิ่น
เออ
คนอุดร
เออ พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเฮาครับ มื้อนี้ผมสมหวังก็มาขอโชคขอลาภกับคุณแม่ เออ นะครับ ก็ด้วยพาคุณนายอมร คุณแม่เหลียงมา ด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้สร้างวัดสร้างวา เออ ก็ได้มาขอบุญขอคุณจากพ่อจากแม่ไปสร้างวัดสร้างวา ตั้งงวดนี้ก็สมหวังพารวยก็สิให้ปังๆ ตั๊ว
ก็ว่าให้น้องว่าสมหวังพารวยเด้
เออ
เพิ่นว่าแม่นแม่น
ครับ
เปิดเบิ่งโลด
เออ ก็สิโชคดีร่ำรวย
ก็เห็นอยู่ได้ล่ะว่าซั่น
เออ เงินไหลนองทองไหลมาซั่นแหล้ว บาดนี้ได้ขอบุญขอคุณแล้ว ต่อไปเฮาก็สิได้โชคดี เออ เออ เป็นอานิสงส์ผลบุญ
สิเมียบ้าน สิให้นี่นั่งนี่ล่ะ
เนี่ยล่ะบัดนี้แม่
จ้า
จังใดฝนก็ตกเย็นแล้วเนาะ ขอบุญขอคุณจากแม่เรา ผมสมหวังก็สิได้ลากลับวัดพุ้นล่ะครับ อยู่วัดป่าหนองตะไก้ อยู่กับนำหลวงพ่อเพิ่นกำลังสร้างวัดสร้างวาอยู่ที่วัดป่าหนองตะไก้นะครับ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรเฮา นะครับ มีแม่เลี้ยงเพิ่นก็มา มีคุณนายม่อนเพิ่นก็มานำ
ให้ขนมคุณยายกิน
มาเอาบุญเอากุศล
ขนม
งวดนี้จังใดก็คิดว่าบ่พลาดดอก พอมาหาเพิ่นยามใด ขอโชคเพิ่นยามใด เข้ายามนั้น
เอาบ่เป็น
นั่นล่ะ เข้ายามนั้น งวดนี้ก็คิดว่าปังๆ โอเค ร่ำรวยจังใดก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน ญาติธรรม ครับ ผมสมหวังก็ขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนเด้อ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ